สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือรายการ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ แต่พิเศษคือวันอังคารเราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของพลังงาน และการพัฒนาประเทศอย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ พูดถึงเรื่องของพลังงานเป็นเรื่องใกล้ตัวของพวกเราทุกคนค่ะ แล้วก็มีความสำคัญอย่างยิ่งในการใช้พัฒนาประเทศ พลังงานนั้นต้องเข้าไปช่วยทั้งในด้านอุตสาหกรรม กิจการพาณิชย์ต่างๆ รวมไปถึงในชีวิตประจำวัน แต่ถ้าแยกย่อยลงไปแล้วพลังงานก็มีหลายอย่างค่ะ พูดง่ายๆเราอาจจะนึกถึงเพียงก๊าซธรรมชาติกับน้ำมัน แต่ทราบไหมคะว่าในตัวน้ำมันเองหรือก๊าซธรรมชาติเองก็มีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันไปนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีคำศัพท์บางอย่างที่คุ้นๆหู เช่น ซี เอ็น จี เอ็น จี วี หรือ แอล พี จี วันนี้เรามาฟังความรู้จากผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้กันค่ะ และตอนนี้ดิฉันอยู่กับท่านดรธีรชัยพรศิลป์สิริรักษ์ค่ะ ท่านเป็นผู้จัดการฝ่ายแผนและบริหารงานวิจัยสถาบันวิจัยและเทคโนโลยีปตทนะคะ สวัสดีค่ะ ดรธีรชัยคะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาขอความรู้แทนคุณผู้ชมทางบ้านค่ะเพราะว่าศัพท์แสงเรื่องของพลังงานเรื่องของปิโตรเลียมในประเทศไทยเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเยอะมากเลย
ครับผม
แล้วก็ดูเหมือนว่าจะต้องใช้ทับศัพท์อย่างนั้นด้วยนะคะ
ครับ
ที่มาที่ไปในการบัญญัติศัพท์พวกนี้มันเป็นยังไงคะ
อือฮึ ครับก่อนอื่นนะครับหลายท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ็น จี วี นะครับ ซี เอ็นจี
ใช่
แอล พี จี แอลเอ็น
ค่ะ
จี ฟังดูแล้วเนี่ยมันคล้ายกันหมดเลยนะครับแต่ว่ามันมีที่มาที่ไปนะครับคำว่า
ค่ะ
เอ็น จี เนี่ยมันย่อมาจาก natural gas ซึ่งก็คือแก๊สธรรมชาตินั่นเองแต่ถ้าหากว่าเรานำไปใช้ในรถยนต์นะครับมันก็จะเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
เอ็น จี วี ก็คือ
ค่ะ
natural gas for vehicle นะครับก็คือก๊าซธรรมชาติที่ใช้สำหรับยานยนต์นั่นเองนะครับซึ่งมันมีความหมายเดียวกันกับคำว่า
วีก็ค่ะ อืม
ซี เอ็น จี
อืม
เหมือนกันเลยนะครับซี
ค่ะ
เอ็น จี นี่ย่อมาจาก compressed natural gas ก็คือก๊าซธรรมชาติอัดนั่นเองนะครับเป็นตัวเดียวกันนะครับพอออกจากโรงแยกแก๊สนี่นะครับมันจะมีสองตัวที่ออกมานะครับก็คือเรื่องของที่เราเรียกว่า
ค่ะ
แอล เอ็น จี นี่นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
แอล เอ็น จี ตัวนี้เองก็คือ liquefied natural gas ก็คือแก๊สธรรมชาติอัดเหลวนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อีกอันหนึ่งคือมาจากปิโตรเลียมนะปิโตรเลียมนี่ก็คือน้ำมันดิบนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยเราต้องเอาเข้าไปในโรงกลั่นพอโรงกลั่นออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะออกมาเป็น
ค่ะ
แอล พี จี ตัวหนึ่ง
ค่ะ
Liquefied Petroleum Gas แอล พี จี ก็อย่างที่เห็นนะครับก็คือเวลาเราไปใช้ในก๊าซหุงต้มใช่ไหมครับแอล
ค่ะ
พี จี นะครับก็สามารถที่ไปใช้ในยานยนต์ได้ด้วยถูกไหมครับเพราะว่ารถนี่นะครับบางบางคันนี้เขาจะติดตั้งอย่าง
ค่ะ
แอล พี จี ใช่ไหมครับซึ่งบางคันนี้นะครับเขาอาจจะติดตั้งพวก ซี เอ็น จี หรือ เอ็น จี วี นี่นะครับที่เราบอกสองตัวนี้จะมีคุณสมบัติแตกต่างกันนิดหนึ่งนะครับก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
เอ็น จี วี เนี่ยนะครับหรือว่า ซี เอ็น จี นะครับ จะมีความเบากว่า แอล พีจี
อืม
เยอะสมมุติว่าเวลาเราอัดเข้าไปในแท้งแล้วมันรั่วออกมาเนี่ยมันก็จะระเหยเข้าไปในอากาศได้เลยมันคือมันเบากว่าอากาศมันจะลอยไปนะครับ
อืม ขึ้นสู่อากาศ ค่ะ ค่ะ
แต่ แอล พี จี เนี่ยจะหนักกว่าอากาศนิดนึงสมมุติว่ามันรั่วออกมาเนี่ยนะครับมันก็จะ อยู่ตามแถวพื้นตรงนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก๊าซทั้งสองอย่างนี้นะครับจะไม่มีกลิ่น
อืม
นะครับไม่มีสีดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นก๊าซรั่วออกมาเนี่ยเราต้องใส่เราต้องเติมแต่งสารที่มีกลิ่นลงไป
หวังว่ารายการของเราในวันนี้คงจะสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคำศัพท์ในด้านพลังงานกันมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่แม้ว่าเราจะมีความรู้เกี่ยวกับพลังงานอย่างไร ก็คงไม่สำคัญเท่ากับการคิดค้นหาวิธีที่จะประหยัดพลังงานค่ะ เพราะนับวันน้ำมันกับก๊าซธรรมชาติก็มีแต่จะหมดไป เราก็คงจะต้องช่วยกันประหยัดทุกวิถีทาง รวมไปถึงสรรหาพลังงานทดแทนมาใช้กันให้มากยิ่งขึ้นนะคะ เข้าไปพูดคุยกันต่อในช่องทางสังคมออนไลน์ของรายการ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ ขยันยิ่งที่ปรากฏอยู่หน้าจอนี้ค่ะ แล้วพบกันวันอังคารเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สนับสนุนรายการโดยกลุ่มปตท.